กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของลุงภูด้วย คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงคุณแพนกันสักหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่านะครับจะมีการแถลงข่าวจากทางวัดไปแล้วนะครับ แต่ทางคุณแพนเองนั้นนะครับ ก็ยังไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่าย ๆ และมีการเคลื่อนไหวนะครับผ่าน Facebook และล่าสุดนะครับก็ยังคงออกมายืนยันนะครับ ว่าตนเองนั้นนะครับเป็นหลานของเจ้าอาวาสจริง ๆ และเป็นตัวแทนวัดจริง ๆ ถึงแม้ว่าจะมีเอกสารยืนยันจากทางวัดออกมาอย่างเป็นทางการแล้วก็ตามนะครับ ซึ่งทางคุณแพนเองก็ไม่อยู่เฉยๆอย่างแน่นอน ยังกล้าที่จะมาท้าดีเบตกับทนายอยู่เลย ทำให้งานนี้นะครับทางทนายสมเกียรติได้ออกมาโพสต์ Facebook นายสมเกียรติโรจนวรกมลนะครับว่าได้ข่าวว่าจะมีการออกอากาศทางโทรทัศน์อีก อย่าเลยครับ เดี๋ยวมันบานปลาย หยุดตอนที่หยุดได้เถอะนะ หากคุณออกอากาศอีก คราวนี้วัดเอาจริงแน่ เขาปานีแล้วที่ไม่ระบุชื่อนามสกุล อย่าทำผิดซ้ำอีกเลย ปลอดีเบตกันในศาลเถอะ พร้อมพยานบุคคลและหลักฐานทั้งหมด ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าทางทนายสมเกียรติ เขาไม่ไปเสียเวลาคุยแบบนั้นผ่านสื่อหรอกนะครับ เพราะมันไม่มีประโยชน์ มีแต่จะทำให้ชาวบ้านเขาหัวเราะกันมากกว่า ฉะนั้นทางทนายนะครับ เขาก็เล่นกันข้อกฎหมาย มันชัดเจนดีครับ และล่าสุดนะครับก็ได้มีการโพสต์ Facebook ในเนื้อหาอีกนะครับว่า กรรมหรือการกระทำเป็นเครื่องชี้เจตนา หากหยุดกรรมคือการหยุดการกระทำที่ไม่ดีที่ผิดกฎหมายเสีย เราก็ไม่มีเจตนาในการกระทำผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรม ซึ่งถึงตอนนี้นะครับ มันคงเกินเยียวยาแล้ว เพราะไม่มีการหยุดอย่างแน่นอน และคิดว่างานนี้นะครับคงยาวๆกันไป และไปจบที่ศาลให้ศาลตัดสิน ตามพยานหลักฐาน จริงๆแล้วนะครับ ถ้ายอมรับโดยดีและขอโทษสังคม ขอโทษคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรก ยังมีคนให้อภัยได้ แต่ถ้าไม่ยอมหยุดแล้วนะครับ ก็มีแต่จะเจ็บตัวและเสียหายแน่นอน และทางด้านพี่นกน้อยนะครับ ก็ได้เปิดเผยว่าที่ได้มอบพระพุทธชินราชให้ที่หมู่บ้านกกอกผ่านช่อง เมเดย์สตอรี่ นะครับ มีความตั้งใจอยากจะมอบพระพุทธชินราชองค์จำลอง ปิดทองคำแท้ให้หมู่บ้านกกอก เพื่อให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวนะครับ ให้รักสามัคคีปองดอง เผื่อจะคลี่คลายความเกลียดชังกันได้บ้าง และเคยรู้มานะครับว่าตาชาญแกเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่า ป้านกน้อยจึงฝากตาชาญนะครับ เป็นสะพานบุญมอบมาให้แก่ชาวบ้านกกอก และถ้าโควิดหมดนะครับ ป้านกน้อยก็จะถือโอกาสไปทำบุญที่หมู่บ้านด้วย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับป้านกน้อยด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ